เริ่มต้นอยู่ที่นี่ครับร่ำรวยโภชนาหมูหันหมูหันหมู
เสียบเลยครับ
เสียบไงเฮีย
นี่ฝั่งสองรู
มาถึงก็ให้เสียบเลย หันอันนี้หมูนี่หัน
หันซ้ายหันขวาหันแข่งกัน
หันอย่างเดียว อ๋อมันต้องหันเนี่ยหนึ่งหัน
มันมีรสชาติอยู่ในตัวอยู่แล้ว
โอ้ครับนี่เฮียก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
อร่อยมาก
ไอ้นี่ของอร่อยของอร่อยของอร่อย
โรยไปเลย อร่อย
แล้วอย่างนี้เลยไปแล้วครับพร้อมเสิร์ฟวู
เรียบร้อยครั้บ
ต้องชิมเลยครับนิดนึง
นิดหนึ่งไม่ต้องเยอะนะ
อันนี้ทำไม่ต้องเยอะเอาปูนี่มีปูด้วยนะนี่มีข้าวปลามีปูสุดยอดดูเนี่ยน้ำใจ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
วันนี้ผมมาเพราะว่าที่นี่ครับมีเรื่องราวของความอร่อยเราเคยมาแล้วครับร่ำรวยโภชนากับเฮียฮงจำได้ไหมแน่นอนครับกีตาร์ ไม่ใช่เครื่องดนตรีต่อไปกีตาร์เป็นเป็ดใช่เป็ดกีตาร์แต่วันนี้เริ่มต้นอยู่ที่นี่ครับร่ำรวยโภชนานี่คือพระราม 3ตรงข้ามเซ็นทรัลวันนี้เรามาใหม่หมูหันหมูหันโอ้วันนี้เขามีโปรโมชั่นผมมาโดยตรงเลยเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าของอร่อยของเด็ดอยากให้คุณได้ลอง ราคาไม่ต้องพูดถึงครับจาก 3,500 บาทคุณกำตังมา 5 คนคนละ 500 บาทกินได้เต็มโต๊ะเลยแต่ว่ากินอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันที่แน่คือเขาย่างหมูอยู่ข้างหลังผมเนี่ย หรอป่ะ <laughs> คนนี้แหละสุดยอดมาเลยรู้จักเขาดีกว่าสวัสดีครับพี่แอม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เลยนี่มากับพระเอกเลยโอ้โหสีสวยเลยนะไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหเรียงเป็นตับเลยนี่วันนี้ผมมาเรื่องนี้เลย
มา โอ้โหเดี๋ยวเสียบหมูหันให้ดู
เสียบหมูหันอยากรู้ไหมเขาทำกันยังไงกันแต่ต้นเลยอันนี้ หมู
เสียบเลยครับ
เสียบไงเฮีย
นี่ตามผมเนี่ย
ให้ตาย <laughs> ให้เสียบไงอ่ะ
นี่
รูนี้เลยนะ
รูนั่นนะสองรูสองฝั่งสองรู
อะไรเนี่ย มาถึงก็ให้เสียบเลยนี่นะต้องทำซี่โครงไหมซี่อะไร
แทงเลยแทงเลย
แทงเลย
แล้วก็ดันขึ้นมา
เอาไว้ หลักสูตรเร่งรัดเลยไงเฮีย
<laughs> เนี่ย ดันเข้าไปผมดันผมดันให้ต่อ
เอา ดันไงเฮีย เราต้องบีบเข้าหากัน โอ้เข้าถึงแก้มเลยเฮีย
ใช่ ราดน้ำร้อนฆ่าเชื้อด้วย
ไปเลยราดน้ำร้อนเลยโหนี่ลูกมือเต็มครับวันนี้ราดแล้วครับราดเลยฟาบมานี่เลย
ทำความสะอาด
อันนี้ราดแบบร้อนๆเลยนะเฮีย
ใช่ใช่ทำความสะอาด
โอ้นี่ครับราดกันเนี่ยนะนี่น้ำเดือดๆนะครับตรงนู้น
ใช่ใช่
เดือดๆล้างฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อทำความสะอาดหมดเลยน้ำร้อน
ล้างมือด้วยไหม <laughs> ว่า
ล้างมือก็ได้
ใครอยากล้างล้างเลย
<laughs>
<laughs> อันนี้ขั้นตอนแรกของการล้างผิวให้สะอาดนะครับ
ครับ
แล้วผิวมันจะตึงไหมเฮีย
ตึงครับเนี่ยตึงเป๊ะเลยอายุมากแล้วมาลาดได้
ได้ <laughs> อ๋อนี่
เนี่ยอายุ70ลาดไปเหลือ50เลย
โอ้โห
<laughs> ลาดสีเลย
อ๋อราดสีเลยหมายถึงว่าตัวน้ำสี
สีจะมีน้ำส้มสายชูแบะแซ ซีอิ๊วหวาน
จบ3อย่าง
3อย่างจบเลยอยู่ในนั้นอ่ะ
นี่ครับมาแล้วครับตัวสีนะอันนี้
ลาดเลย
ผมต้องใช้มือเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เนี่ย
ทุ่มอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ไอ้สีนี่มันเคลือบบางๆแค่นี้เลย
เดี๋ยวก็จะขึ้นสีแดงเหมือนที่เมื่อกี้
อ๋อมันขึ้นสีเองเลยนะ
ใช่ครับ
ลองมือไหมลองมือลองไหม
อ่า
มีน้ำส้มสายชูใช่ไหม
แบะแซ
แบะแซ
แล้วสี ซีอิ๊วดำ
สีดำ
ดำแดง
ดำแดงฮะมีแค่นี้เลย
แค่นี้เลยครับ
ต้องให้ทั่วเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
นี่หูเหอใส่หมดไหม
ขึ้นหมดครับผม
หมดเลย
ตรงไหนไม่มีก็ไม่ขึ้นสี
อ๋อมันต้องขึ้นสีอย่างนี้
ใช่ครับ
นี่ แหมเนียนกริบเลยนะ
โอ้อยู่มา40 กว่าปีแล้วพี่
อยู่กับหมูเนี่ยนะ
ใช่
แล้วเมีย
ก็40 กว่าปีแล้ว
เท่ากันโอ้แสดงว่าสู้กันพร้อมกันนะ
<laughs> เรียบร้อยอ่ะ
อันนี้ย่างเลยไหมเอาไปขึ้นสีแล้วขึ้นสีเลยย่างเลย
เดี๋ยว
ย่างที่ไหน วันนี้เฮียจะมาสอนวิธีการหันให้ผมด้วยครับมาดูด้วยกันอ่ะมายังไงให้เฮียบ้างเลย
ได้ มา ครับเนี่ยเอาลงไปก็หมุนเลย
ลงแล้วก็หมุนเลย
เดี๋ยวไปหมุนกรอบที่นู่นเวลากิน
โอ้ยหมุนเลยเหรอ โอ
ย่างหันแข่งกัน
้ หันอันนี้หมูนี่หัน
หันซ้ายหันขวาหันแข่งกัน
อย่างเดียว อ๋อมันต้องหันเนี่ยหนึ่งหันโอ้นี่เฮียเขาชำนาญนะ แหมนี่มีหมุนด้วย
มันขี่มอเตอร์ไซค์
มันได้ไหมเฮียมันต้องนานแค่ไหน
เดี๋ยวไปย่างกรอบ
อ๋อนี่ย่างธรรมดาก่อน
นี่เตรียม
เตรียมขั้นตอนเตรียมอ๋อ
เดี๋ยวไปย่างกรอบย่างกรอบแล้วเข้าปาก
อันนี้เตรียมตัวไปย่างเกรียมต่อครับอันนี้เป็นย่างขั้นต้นเขาเรียกว่าปฐมแห่งการย่าง ให้มันกรอบไป
เอ้ยลุย
ลุย
ไปที่ร้านเลย
จากขั้นตอนนี้ไปที่ร้านต่อเพื่อจะไปย่างให้มันกรอบ
ย่างกรอบ ย่างกรอบ
มีหลายขั้นตอนไปต่อ
เอา
โอ้อันนี้ เป็ด
เป็ดปักกิ่งกับเป็ดกีตาร์ครับ
ปักกิ่ง อันไหนกีตาร์ไหนเป็ด
อันนี้เป็ดกีตาร์กินทั้งเนื้อทั้งหนัง
ปักกิ่ง อันนี้กีตาร์กินได้หมดอันนี้สุดคุ้มเลย
ครับ เป็ด คุ้มมากตอนนี้ไปทั่วโลกแล้วครับ
ไปทั่วโลกแล้วเป็ดปักกิ่งยังมีอยู่
ใช่ครับ เป็ดปักกิ่งครับ
ไว้ไงไม่ทิ้งกันสุดยอด
สุดยอดที่ขายดีตอนนี้
ถ้าถามผมอันนี้คุ้มมากคุ้มมาก
อร่อยมากหนังกรอบ
อร่อยมากไป
ครับ
งั้นเราไปต่อหมูหันไหม ไปไหนเฮีย
นู่น
เอามอเตอร์ไซค์ไป เดี๋ยวรอเด็กมอเตอร์ไซค์มารับหน่อย
โอ้ยนั่งรถผมไปเลยไป
ไอ้รถโอ้โจเฮียของขับเองครับไปจิ้ว
ลุย
อันนี้ถืออยู่นี่เป็น
หมูหันฮ่องกง
หมูแบบหันฮ่องกง
ใช่
ลงเลยเปล่า
ลงเลย
ลงเลย
ห
วางเลย
มุนไปทาน้ำมันไป
หมุนไปทาน้ำมันไปทาไงเฮียทาให้หน่อย
เนี่ยแล้วก็จุ่มน้ำมันแล้วก็ทา
เนี่ยนะ อ๋อ
ทาไม่ให้มันไหม้
อ๋อทั้งทาผิวมันใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ครับทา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 
แค่นั้นแหละ ใครได้กินตัวนี้โชคดี
โชคดี <laughs> โชคได้ก็ไม่รู้
โชคดีด็อกเตอร์เขาหันให้
ชโลมแบบว่า
เอ้ยใส่ไว้เยอะๆเลย
ชุ่ม อ๋อต้องเยอะๆอย่างนี้เลยนะเฮียนะ
ไม่เป็นไร
อ๋อสุดยอดฮะโอ้สุดยอดแหมก็เพลินดีนะท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้ทำทุกขั้นตอนครับเพราะว่าเฮียฮงจัดการให้หมดเลยวันนี้บอกว่าคุ้มค่าครับ
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายคือเข้าปาก
เข้าปากเดี๋ยวเราไปรอตรงนั้นเลยดีกว่าอันนี้อยากให้กรอบมากต้องให้เฮียฮงชำนาญแล้ว
<laughs> ได้เดี๋ยวจัดการให้ครับ
ครับ ดูฝีมือครับต้นตำรับนี่เลยมา
ขึ้นสีให้ทั่ว
ขึ้นกรอบเลยใช่ไหม
แล้วก็ย่างสักพักหนึ่งมันจะได้กรอบนานๆเดี๋ยวดูตอนหั่นก็รู้แล้ว
โอ้ยสวยมากเลยครับ
กรอบหมดแล้ว อันนี้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ
ครับต้องบอกว่ามีให้เลือกเยอะครับไม่ได้มีแค่หมูหันอย่างเดียว
โอ้มาเลยครับ
นะมีทั้งเป็ดกีตาร์ด้วยเป็ดปักกิ่งด้วยกินทั้งเนื้อทั้งหนัง
โอ้เนี่ยกรอบเป็นชั่วโมง
มาละกรอบแน่ๆอันนี้พักไว้ก่อนเนาะ
พักไว้ก่อนนะหมูหนังกรอบต่อ
อันนี้อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งอันนี้หนัง
อันนี้แบบหนังกรอบนะฮะแบบหนังกรอบอันนี้กินทั้งเนื้อทั้งหนัง
ใช่อันนี้กินหนังและเนื้อไปผัดหนึ่งอย่าง
อันนี้เอาเนื้อไปผัดแต่หนังกินก่อน อันนี้คนละแบบนะคนละแบบ
คนละแบบครับ
ดูลีลาของเฮียฮงครับ แม่ผมชอบดูครับเพลินเนี่ยบอกแล้วคนจะเป็นเจ้าของกิจการนี่ต้องทำเป็นหมดทุกอย่าง
เป็นครับเป็นครับ
นะเริ่มต้นจากนี่ก่อนนะ
อันนี้
โอ้อันนี้แบบหนังกรอบนะครับที่ดูอยู่นี่
หนังกรอบ
อันนั้นแบบฮ่องกงตัวแรก อันนี้กินหนังอย่างเดียวเนื้อก็ผัดอะไรได้บ้างเฮีย
ทอดกระเทียมผัดพริกไทยดำครับ
ทอดกระเทียม กับพริกไทยดำสองอย่าง
เลือกเอา
ตกตัวเท่าไหร่อันนี้
2,500 แต่ลดเหลือ 1,900 ตอนนี้
เอาซิใครอยากรู้ครับอันนี้แบบกินหนังนะ
เหมือนกันเหมือนกันเท่ากันครับ
อย่างฮ่องกงอะฮ่องกงเหมือนกัน
2,500 ลดเหลือ 1,900
เหลือ 1,900 วันนี้โปรโมชั่นแรกจากปากเฮียฮงครับได้ยินชัดเจนนะฮะ
ครับ
2,500 เหลือ 1,900
หมูระดับโรงแรมภัตตาคารนะครับ ไม่ใช่หมูริมถนนนะครับ
ถูกต้องระดับนี้ดูก่อน
โอเคเรียบร้อยเต
เอาละ
รียมเข้าปาก
สองตัวเลยครับนี่เลย
อ่ะ หมูฮ่องกงหั่นก่อนเลย
มาแล้วครับ อันนี้พักไว้ก่อนนะ
หมูฮ่องกงหั่นก่อนแล้ว
อันนั้นพักเรียบร้อยแล้วเอาละครับเริ่มต้นเลยอันนี้ฮ่องกง
หมูฮ่องกงกินทั้งเนื้อทั้งหนัง น้ำจิ้มทีเด็ดสูตรฮ่องกงแท้ๆ
แท้ๆใครอยากกินฮ่องกงมันต้องไปถึงฮ่องกง
ใช่
อันนี้ครับดูครับโอ้โหนี่เสียงกรอบได้ยินเสียงชัดเลย นี่กรอบอย่างนี้เลยนะอันนี้กินหมดเลยนะครับทั้งเนื้อทั้งหนังกินได้หมดเลยวิธีการก็จะแตกต่างกันนะแบรนด์ไม่เหมือนกันด้วยนะ
หมด ใช่ใช่
แหม วับเลยนะฮะอันนั้นไม่ให้กินเหรอ
ให้กินทีหลังครับ มันติดกระดูกไง
<laughs> เขามีซอสด้วยนะ
มีซอส
นี
อันนี้ซ่อส สูตรฮ่องกงโดยเฉพาะแท้ๆเลย
สูตรทีเด็ดเลยนะอันเนี้ย ตัวซอสนี่สุดยอดมาก
ใช่
หาเลยเท่านี้เลยใช้ได้แล้ว นี่ฟังเสียงอะความกรอบฟังเสียง
กรอบ 100% ไม่ต้องห่วง
กรอบกรอบกรอบเรียงเลยครับ มาอยากให้ฟังเสียงใกล้ๆนะ เนื้อดูแบบนุ่มๆนะครับแนบๆนะ
ชิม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 ก่อน
ฮะชิมเลยเหรอเฮีย
มันมีรสชาติอยู่ในตัวอยู่แล้ว
โอ้ครับนี่เฮียก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
อร่อยมาก
เดี๋ยวของกลับแหละ
หอมเลย
กรอบมาก โหอันนี้แจ๋วมาก
หมูฮ่องกง
ฮ่องกง
อร่อยมาก
กินได้เลยอ่ะ
กินได้เลย ข้างๆยิ่งอร่อย
กินได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะโอ้โหตัวอร่อยเลย
อ๋อ <laughs> นี่อ่ะเฮียฮง อร่อยจริงอะ ไม่โกหกกัน
แล้วเอาหูออกเลย
กรอบ อันนี้บอกว่าเกินบรรยายเลยนะความอร่อยนะหอม
เอาขาใส่
เนื้อนุ่ม รสชาติสุดยอดที่เหลือพร้อมเสิร์ฟเลย นี่อันนี้จะไม่เหมือนกันนะฮะวิธีแรก อันนี้หมอมาดูตรงนี้ฮะต้องดูตรงนี้เทคนิคเขากรีดนี่ นี่ ดูน้องเขากรีดมือเดียวเลยนะนี่เฮียสอนเองนะ
ไม่ได้สอนหัดเอาเอง
เอา
ทำทุกวันก็เก่ง
อ๋อโอเครู้เองนะ
ทำทุกวันก็เก่ง
หาวิธีเอา
ใช่
โอ้สุดยอดเลยสวยมาก นี่ สวยเลยครับสวยเลยอันนี้กินแต่หนังอย่างเดียวนะฮะหนังกรอบๆนะ นี่แหละนี่แหละนั่นแหละวางกรึบเลย
แกะออกเลย
เอาละที่เหลือเอาไปผัด
ยังใส่ทั้งขึ้นให้ลูกค้าทั้งตัวไปก่อน
ย่างนะยังมีอีกนะ อ๋อขึ้นก่อนนะฮะต้องขึ้นก่อนแล้วค่อยถามลูกค้าว่า
ใช่
คุณอยากกินแบบไหน
หรือเอาเนื้อกลับไปต้มจับฉ่ายก็ได้
แล้วแต่พวกคุณเลย
ใช่ ต้มจับฉ่ายนี่สุดยอดเลย
โอ้อันนี้ก็หอมมากนะครับผมจะบอกว่าแค่ตอนย่างเดินผ่านนี่ก็หอมมากอยู่แล้วไปนี้ที่เหลือการเรียงหนังนะครับความใหญ่ของชิ้นหนังนี่ต้องมีมาตรฐานไหม
มาตรฐานครับ
มาตรฐาน
มันเราออกหมดเลย
ต้องมาเอาออกด้วยนะครับทำให้หนังกรอบนาน
แม่บางคนก็ไม่ชอบมันไงเดี๋ยวนี้ก็แล้วมันออก
เนาะ นะมีกินได้หลายคำเลยเนี่ย
เยอะทั้งหมด24ชิ้นอ่ะ เนี่ย6 2 12ฝั่งละ12ชิ้น
ครับ นี่ฝีมือครับเรียงสวยงาม แต่มากัน5 คนก็สบายเหมือนกัน
โอ้สบาย
สบาย
เนี่ยมีทั้งกระเพาะปลามีปูนิ่มมีเป่าฮื้อเจียน
อ๋อ อันนี้พูดถึงบนโต๊ะแล้วนะ
2590
2590นี่พูดมานี่ของแพงๆกันเลยนะ
เดี๋ยวผัดให้ดูด้วย
นั่นโอเคเลยเจ๋วบุกครัว
โอเค
อยากดูตัวนี้ก่อนอธิบายอีกทีเมื่อกี้พูดซ้ำอีกทีนึง2590มีอะไรบ้างเฮีย
เรียบร้อย ก็มีหมูหันตัวหนึ่งหมูฮ่องกงก็ได้
หนึ่งตัว ฮ่องกงแล้วแต่เลือก
แล้วก็มีกระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปู
ขอปลา
แล้วก็ปูนิ่มผัดพริกเกลือหรือแหกขึ้นทอดก็ได้มีให้เลือก
ปูนิ่ม โอ้โห นั่นแหละไม่ให้เลือก
แล้วก็เป่าฮื้อเจียนเห็ดหอมหรือขาเป็ดก็ได้ให้เลือก เผื่อบางคนไม่ชอบนู่นชอบนี่
นี่
ได้หมด
แค่นี้ก็สุดยอดคุ้มแล้วไปเลยดีกว่าครับไป
โอเค ถูกมาก 3,500 ลดเหลือเท่านี้ ถ่ายในครัวได้เลยเห็ดหอมเรียบร้อยรสชาติใส่เรียบร้อยนะครับมีน้ำมันหอยซอสแม็กกี้ครับเรียบร้อยก็ใส่แป้ง
ใส่แป้งเลยนี่รสชาติใส่แล้วนะครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวคงทำอะไรไวครับไวครับไวครับ
รวดเร็วงั้น
รวดเร็วครับใส่แป้งแล้วครับ
ลูกค้ารอนาน
เดือดเลย นี่
ใส่เนื้อปูเลย
เดี๋ยวผมบอกใส่เนื้อปูนะฮะอันนี้ว่องไวครับนี่คือกระเพาะปลา อย่างดีหอยน้ำใสสวยเลย
ครับเนื้อปูบางวันก็เป็นก้อนบางวันก็ไม่เป็นก้อนนะครับ
แล้วแต่วันนะ
มันแตกบางทีมันแตกหน่อย
อันนี้พร้อมเสิร์ฟยังครับ
โอ้พร้อมเข้าปากเลย
เรียบร้อยเข้าปากได้ยกไปเลยจานแรกยังไวอ่ะ
โอเค
<laughs> มานี่อันนี้เป็นอะไรฮะเจียน
เป๋าเจียนเห็ดหอม
เป๋าฮื้อเจียนเห็ดหอมเห็ดหอมอยู่นี่เดือดยังเรียบร้อยครับลงแล้วครับนี่ใส่รสชาติอะไรบ้างดูเลย
ซีอิ๊วดำ
แหละ ได้สีแล้วครับ
ได้ละ ซอสฝาเขียว
ใส่ครบเลยใส่ครบเลย
พริกไทย ใส่แป้งให้เหนียว
นี่ที่นี่เขาเตรียมแป้งเป็นกะละมังเลยนะ สีข้นเลยอันนี้ผักอะไรครับ
ผักคะน้าครับ
ผักคะน้าลวกแล้ว โรดโอเคโอ้โหดูครับความนุ่มความสวยงามของสีสัน
ทอด
พร้อมไปต่อฮะจานที่สองแล้ว
ทอดเลยพริกกุ้งพริกเกลือ
มานี่เลยครับมานี่เลยปูนิ่มผัดพริกเกลือ ปูนิ่มเลยนะฮะ
ปูนิ่มเลยกินได้ทั้งเปลือกมันจะทอดไม่นาน
ไม่ต้องนานเลยนะเอาแค่พอแป้งติดกรอบๆนิดๆไปได้เลย
แต่กรอบอร่อย กัดได้หมดเลย ทั้งกระดองทั้งขาทั้งอะไรกินเข้าไปเลย
ฮะ
ไปกินคุ้มเฉพาะจานนี้อย่างเดียวเราขายโปรโมชั่นอยู่ลดเหลือ350
โอ้โห
ขายดีมาก
ขายดีมากครับ
ครับ
ผมว่าหลายคนก็เป็นแฟนปูนิ่มเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหดูสีสวยเลย โอเคครับเตรียมพร้อมเสิร์ฟครับเตรียมพร้อมเสิร์ฟครับ
เดี๋ยวยังไปผัดพริกเกลือก่อน
อันนี้พักไว้ก่อนนะพักไว้ก่อนนะฮะอ๋อไปเป็นปูนิ่มผัดพริกเกลือ
พักไว้ก่อน ผัดตรงนี้เลยก็ได้ไหมเปลี่ยนกระทะ
ผัดเลยผัดเลย
เปลี่ยนกระทะ
เอามาแล้วครับกระทะลงมาแล้ว
เนี่ยผัดพริกเกลือนะ
<laughs> ดูเฮียของครับความไวดูให้ทันใส่อะไรบ้างครับเฮีย
เนี่ยมีต้นหอมกระเทียมพริกขี้ฟ้า
กระเทียม
รสชาติ ใส่รสชาติเลย
นิดหน่อย ใส่รสชาติเลยอันนี้คั่วก่อนนะ
คั่วให้มันเกรียมให้มันหอม
รสชาติมาแล้วนี่รสชาติ
ใส่เลย
พริกเกลือ
รสชาติพริกเกลือครบละ
พริกเกลือมาแล้วไปเลย
คั่วให้มันละลายจะมีรสชาติ
นั่นแหละ
อร่อย แถมกระเทียมหน่อยนึง
ไปแล้วครับอันนี้กระเทียมเจียว
พริกเกลือด้วยกระเทียมด้วยกินเข้าไปเลยหอม
เรียบร้อยอันนี้ ไวมากดูให้ทัน
ลูกค้ามานั่งสั่งนะ10 นาที15 นาที
เรียกว่าคุณไม่ต้องรอคุณได้นั่งคุณนั่งเมื่อไหร่อาหารมาเลยเอาละครับนี่อันนี้คือต่อยอดเมนูที่3นี่เราโชคดีมากนะเห็น3อย่างรวดเดียวเลยทีเดียวเลยยังไวเลยขึ้นโต๊ะเลย
อาหารครบ โอเคพอละ โอเคเรียบร้อยครับพริกเกลือโรยไปเลย
อันนี้ลงไปคั่วอันนี้ของอร่อยของอร่อยของอร่อย
อร่อยต้องกินนะ
แหละแล้วอย่างนี้เลยไปแล้วครับพร้อมเสิร์ฟวู
เรียบร้อยครั้บ
เชิญไปโต๊ะกันขอบคุณมากจ้ะสุดยอด อันนี้ความอลังการนะครับนี่คือบนโต๊ะที่จัดเสิร์ฟให้กับลูกค้าถ้ามาจากราคา 3,500 เหลือ 2590 2,590 แน่นอนครับประเด็นแรกหมูเนี่ยให้เลือกนะอันนี้ให้เลือกจานใดจานหนึ่งอันนี้แบบหมูฮ่องกง
ครับ
กินทั้งเนื้อทั้งหนังเลยหรือจะกินแบบหมูกรอบ
หมูหนังกรอบ
หมูหนังกรอบนี่แต่ว่าไอ้เรื่องมันโถไม่ต้องห่วงมีให้อยู่แล้วอันนั้นขึ้นให้ไม่ต้องห่วงครับอันนี้โชว์เฉพาะแบบว่าไฮไลท์ของเมนูเลยนะฮะ
อันนี้ วัตถุดิบใช้ของระดับโรงแรมหมด
เรียกว่าระดับชั้นหนึ่งครับ
ครับ
คุณภาพการันตีไม่มีอะไรที่แบบไม่ใช่ของแท้คุณไม่ต้องห่วงเฮ้ยกระเพาะปลาคนชอบไปนินทาให้กระเพาะปลาแท้ป่าวะ
ครับ โอ้แท้แท้ไม่ได้เกครับ
โอ้ อันนี้รับรองครับจริงครับเพราะเรากินกันมาหลายรอบแล้วแล้ววันนี้บอกเลยว่าวันนี้อยากจะโปรโมทให้เห็นเลยว่าคุณมาอิ่มยังไงนั่นอันนี้อะไรบ้างครับเฮียแนะนำเลย
ครับ หมูหันก่อนเลยหมูหันฮ่องกงกินทั้งเนื้อทั้งหนังกินก่อนเลย
อันนี้หมูหัน กินทั้งเนื้อทั้งหนัง <laughs> กินเลย
กินเลยกินก่อนเลยนี่
เอาเลยเอาเฮียเปิดเฮียเปิด
คนละชิ้นเลยเนี่ยชิ้น
ผมชอบเขาตรงนี้
ใช้มือนี่แหละ
<laughs> มือเลยนี่
อร่อยเนี่ยน้ำจิ้มสุดยอด
ต้องจิ้มอันนี้นะน้ำจิ้มมีสองแบบครับหรือว่าจิ้ม
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่าอันนี้เป็นแบบไหนเฮีย
อันนี้เป็นแบบสูตรฮ่องกงน้ำจิ้ม
อ๋อ
หอมมาก
หอมมากครับหนังกรอบมากนี่เนื้อก็ดีหนังก็กรอบหรือหนังอย่างเดียวก็ได้
เนี่ยครับ โอ้ กรอบเนี่ยกรอบเนี่ยลองดู
อันนี้จิ้มได้สองสูตรเลย มีหมูหันแล้ว
หอมน้ำจิ้ม
แล้วนี่ซอสอะไรเฮีย
อันนี้ซีอิ๊วหวาน อันนี้หอมกว่า
นี่หอมจริงด้วย
เนี่ยกระเพาะปลาน้ำแดง ชิมดูชิมดูชิมดู
ชิมเลยครับนิดนึงนิดนึง
นิดหนึ่งไม่ต้องเยอะนะ
อันนี้ทำไม่ต้องเยอะเอาปูนี่มีปูด้วยนะนี่มีข้าวปลามีปูสุดยอดดูเนี่ยน้ำใจ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นี่โอเคครับขอบคุณครับ
นี่อันนี้
นี่ ตักให้ดูเลย ดูปู เป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะควันฉุยๆเลย นะครับรับรอง คุ้ม ข้าวปลาแท้แน่นอน อันนี้เป็นปูนิ่ม
ปูนิ่ม
ผัดพริกเกลือขอบคุณครับ
เราระวังก้างนะ
ฮะ
<laughs> กินได้ทั้งตัวเลย
มีกล้าง แน่อันนี้ทั้งตัวฮะ
ขาเขือเข้าได้หมดเลย
กรอบด้วย
กินได้ทั้งตัวเลย
แน่ทั้งตัวเฮ้ยนี่คุ้มมาก เห็นบอกลูกค้าชอบมาก
ชอบมาก
อันนี้ใครพลาดไม่ได้เลยนะแนะนำปูนิ่มผัดพริกเกลือ
ขาเขือกินได้หมด
กรอบนอกนุ่มในหอมอร่อยต่อเลย
น่าเป่าฮื้อเจียน
ขอบคุณครับ อันนี้เป่าฮื้อกินเห็ดหอมนะ
ครับ
จะอร่อยจริง
นะคนกินเงินเดือนก็มากินได้นะ ถูกๆใส่รองเท้าแตะขาสั้นเสื้อยืดมาเลย
นะ ชิวๆเลยมานั่งอย่างนี้เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถกระบะมาเลย
นั่งกินได้ครับสบายๆร้าน
สบายสบายมาได้
เมนูสุดฮิตของที่นี่คืออะไรครับเฮีย
ก็จะมีชุดตอนนี้2590ก็คือชุดหมูหัน แล้วก็ถ้าชุดเป็ดก็คือ 1,700 บาททานได้ 5-6 ท่านจะมีเป็ดปักกิ่งถ้าเป็ดกีตาร์ก็เพิ่มอีก 200 เพิ่มได้เลย
เพิ่มได้เลยอีกแค่200นะ
เปลี่ยนจากเป็ดปักกิ่งเป็ดกีตาร์
สุดยอด
ชุดนี้ก็ถือว่า ขายดีสุดๆ
เรียกว่าตอนนี้มีหลายเซตเหมือนกันนะที่ขายดีนะ
ครับแล้วถ้าเที่ยวหลังพี่ตั้งมาถ่ายอีกที
ครับ
สงสัยต้องเป็นโปรโมชั่นกินฟรี
เฮ้ย
<laughs> อาจจะ
แต่ถ้า อาจจะไม่แน่นะครับถ้าเรามาอุดหนุนกันบ่อยๆอาจจะมีโปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้าทุกคนที่เป็นแขกพิเศษของเฮียฮงไม่แน่ครับเกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ให้เฮียคนนี้ผมการันตีเลยว่าสุดยอด
<laughs> กันเองที่นี่
มีสองสาขา
อุดมสุขสาขาแรกแล้วก็พระราม 3ถนนนราธิวาสซอย 26 2 สาขาสาขาแรกนะครับอุดมสุขซอย 56/1 02-399-2520 ถึง 1 สาขาที่2นะครับถนนนราธิวาสซอย 26 นะครับเบอร์โทรศัพท์
ที่นี่เลย
022945273 ถึง 5 2 สาขานะครับมาได้เลยครับ
มันสุดยอดจริงๆอันนี้การันตี
มาได้สองที่
เห็นมาหลายปีแล้ว
ครับ
แหมตั้งแต่ขายขำๆนะ
ครับขายขำๆตอนนี้ก็ขายขำอยู่ดี
<laughs> ทุกวันนี้ขายจริงแล้ว
ชุดนี้ยังขำอยู่
ขำอยู่เอาใครอยากรู้ว่าขำยังไงต้องมาลองครับที่นี่ครับร่ำรวยโภชนาอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับรายการเราด้วยครับถึงพริกขิงเป็นกำลังใจแนะนำติชมมาแบบนี้เลยครับเฮียฮงเป็นยังไงบ้างอร่อยยังไงมาติชมให้เฮียฮงเขาชื่นใจให้เราชื่นใจบอกได้เลยครับที่ไหนเจ๋งมาบอกเราได้เลย
ครับ สุดยอด ครับ
แล้วเจอกันวันศุกร์ 1 ทุ่มตรงถึงพริกถึงขิงวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แต่ยิ่งไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง